กับที่คนยกตำแหน่งให้เป็นแบบสามีแห่งชาติคิดยังไงกับคำนี้คะคุณก๊อต จิรายุคะคุณอำพลคะ
เขินนะอืมเขิน
อืม
อืมแล้วก็
<laughs>
<laughs> ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วย
อืม
ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขามีการจัดตำแหน่งอะไรพวกนี้กันด้วยนะ
เออ เออ
แต่แต่ก็ ก็ก็ขอบคุณเขาเขาจริงๆผมว่าเขารักตัวละคร
ค่ะ
เขารักตัวละครแล้วเขาก็อยากให้ตัวละครน่ะน่าจะได้ตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งหนึ่งมั้ง
เออเออ
อืมครับ
ซึ่งมันก็มีผู้หญิงมากรีดกราร์ดเยอะขึ้นใช่ไหมคะไออย่างทางโซเชียลใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เวลาเราเราอ่านแล้วเป็นไงบ้างคะแบบเขาแบบ
ครับ ขอบคุณมีแต่คำรู้มีแต่ความรู้สึกขอบคุณเวลาเขาเข้ามากดคอมเมนต์กดไลค์หรือกดหัวใจอะไรเงี้ย
พูดอย่างนู้นอย่างนี้อืม ค่ะ
มันก็เปรียบเสมือนเราเป็นศิลปไม่ใช่เปรียบผมเป็นศิลปินที่ทำงานศิลปะออกมาแล้วพอ
ค่ะ
มีคนชื่นชอบงานศิลปะของเราแล้วเขาก็มาเอ่อมาทักทายคนที่เป็นเจ้าของงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นความบันเทิงในลักษณะนั้น
อืม
แล้วผมก็ขอบคุณเขาแบบขอบคุณขอบคุณผมไล่อ่านเนี่ยขอบคุณทุกคนเลยนะ
ค่ะ
ปล่อยให้ใจตัวเองได้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพราะว่า ต่อให้เราทำงานที่ดีมาเราไม่มีคนดู
อืม
เราจะไปขอบคุณใครอะ
อืม <laughs> อย่างเพื่อนนักแสดงเองก็ คลั่งหนักมากเหมือนกันค่ะพี่ตุ๊กกี้
<laughs>
เห็นมีได้ไลฟ์กันใช่ไหมคะไลฟ์ไลฟ์สด
ได้คุยกันครับได้คุยกันบ้างได้คุยกันบ้างพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้น่ารักน่ารักมาก
ค่ะเออ ค่ะ เขาโพสต์ถึงเราไม่หยุดเลยนะคะตามไปคอมเมนต์บ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้พี่ตุ๊กกี้น่ารักครับน่ารักจริง เราเห็นแล้วเรายังยังยังไอ้นี่เลยยังแบบยังดีใจเลยที่แบบโอ้มีคนชอบผลงานเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืมมันทำให้ผมนึกถึงตอนผมเป็นเด็กเวลาผมชอบใครสักคนหนึ่งผมก็เป็นแบบพี่ตุ๊กกี้แหละ
ค่ะ <laughs> เขาทำ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ค่ะเขาทำจี้ชื่อเราด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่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 
เออ <laughs> จริงๆเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันหรือยังคะยัง
<laughs> ยังยังจะยังอืมน่าจะเจอแว็บกันแบบตามแบบ
อืม
ตามตามกองถ่ายอย่างเวลาไปแว็บไปเวิร์กพอยต์บ้างอะไรเงี้ยก็เจอบ้างแต่ไม่ได้แบบไม่ได้คุยกัน
อืม ค่ะค่ะสำหรับก๊อตเป็นยังไงบ้างคะมันเกินคาดมันยังไงบ้างคะ
อ๋อโอเค feedback ค่อนค่อนข้างดีเกินที่คาดไว้
ค่ะ
<laughs> ครับตอนแรกก็ คือคิดอยู่แล้วว่ามันน่าจะออกมาโอเคเพราะว่าเราเห็นตัวบทเราเห็นเพื่อนนักแสดงที่เล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเอ่อเอ่อคนชอบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ คนคนก็ชอบในความแบบละมุนของคุณอำพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะการดูแลเอาใจใส่จริงๆมัน
อ๋อ
มันเหมือนเราหรือมันต่างเราขนาดไหนคะ
อืม มะเอ่อ คืออัมพลผมสร้างบุคลิกให้เขาเป็นผู้ชายที่ทนุถนอม
อืม
ผู้หญิงเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อคือเราจะเห็น part นั้นกับแค่นางเอกแค่คนเดียว
อืม
กับคนอื่นเขาก็จะมีความรักอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกับพี่สาวเขากับเอ่อกับกับคนที่เขาไม่ได้รู้จักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาคนดูเนี่ยเขาเห็นอัมพลเนี่ยเขาเห็นอัมพลเพียงแค่ไม่กี่ part ของชีวิต
ค่ะค่ะ
พูดง่ายๆก็คือละครเราย่อมคัดสรรแต่สิ่งที่มันน่าดูมาให้คนดู
อืมอืมค่ะ
<laughs> แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวอัมพลจะไม่มีความบกพร่องนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
แต่ feedback ที่มันออกไปแบบคนก็คืออย่างที่บอกแหละคนอินในความมุมดีของคุณอำพลใช่ไหมคะ
อืม อืมใช่ครับ
<laughs> ตัวเราแบบพอคนแบบคลั่งรักหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขินหรือยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็มีเยอะนะผมว่ามันเป็นตัวละครที่มันไม่ได้หาได้ง่ายๆในชีวิตจริงอะเนาะ
อืม
เออแล้วก็แม้แต่ตัวผมเองผมก็ยังไม่เคยเจอคนแบบนั้นอะนะ
ค่ะ <laughs> เออ
<laughs>
เพราะว่าคนเรามันก็มีหลายรูปแบบเนาะ
อ่าใช่ใช่มันก็ยิ่งเรารู้จักใครสักคนหนึ่งมากๆเข้าไปเท่าไหร่เราก็จะยิ่งไม่ใช่เห็นแต่ข้อดีนะเราจะเห็นข้ออื่นด้วยอะไรเงี้ยอย่างอัมพลเนี่ยตอนที่เขาตอนที่เขามีความคลุ้มคลั่งตอนที่อยู่กับพ่อเห็นไหมว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ เออการได้ร่วมงานกับพี่นุ่นพี่ปีเตอร์น้องกรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
อืม ครับ happy นะเป็นทีมงานที่ทำงานด้วยแล้วสนุก
อืม ค่ะ
จริงๆไม่ได้มีแค่นั้นมีมีมี
อีกมากมาย
มีใช่มีอีกเยอะเลยตัวพี่โอเองผู้กำกับเองก็เป็นคนที่ทำให้งานทำสนุกทำงานสนุกด้วยอะไรเงี้ยคนเขียนบทด้วยพี่หญิงด้วย
ค่ะ อย่างตัวก๊อตเองอ่ะค่อนข้างแบบทุ่มเทกับการแต่ละเรื่องแต่ละบทมากเงี้ยค่ะอย่างเรื่องนี้เราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนคะ
ครับ คือผมว่าการบ้านต้องทำหนักทุกเรื่องนะเพราะว่าผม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 คิดว่าสมมุติว่าผมเป็นคนผลิตส่งสินค้าเช่นครีมยาสระผมหรือครีมทาหน้าอะไรก็ตาม
ค่ะ
ผมก็ต้องมั่นใจว่าลูกค้าได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดี
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมทำอาชีพนักแสดงผมคือคนผลิตตัวละคร
อืม
แล้วถ้าผมไม่ทำงานหนักคนดูจะได้ตัวละครแบบไหนไปอ่ะ
อืม
จริงๆมันไม่ใช่ทำงานหนักทำงานให้ตรงประเด็นทำงานให้ฉลาดด้วยซ้ำ
อ่า ค่ะเออเออ
<laughs> เออทำงานให้ตรงประเด็นทำงานให้มันแบบให้ให้ให้ อ่ะนั่นแหละทำให้มีคุณภาพ
ค่ะเออเออ
อืม
ในแต่ละครั้งที่เราได้รับบทในแต่ละเรื่องต่างๆเนี้ยค่ะตัวก๊อตเองเราจมอยู่กับตัวละครนั้นนานแค่ไหนหรือว่าแบบอ่ะถ้าจบซีนจบจบเรื่องก็คือมันสลัดหลุดได้เลยเพราะอย่างบางคนก็จะแบบพากลับไปที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ต้องถามเขาด้วยว่ากระบวนการทำงานเขาเป็นยังไงถ้าเขาเป็นแบบนั้นนะนะ
อืม ค่ะ
อืมแต่กระบวนการทำงานของผมผมจะค่อนข้างโปรเทคใจเป็นที่สุด เพราะว่า
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าเวลาที่ เอ่อห้างสรรพสินค้าหรือห้างอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำห้องตัวอย่างไว้ให้คนดูว่า เอ่อเคยไปอีเกียใช่ไหมที่แบบมีห้องห้องที่เขาจัดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกว่าเนี่ยถ้าคุณจัดบ้านแบบเนี้ย
ค่ะ
บ้านคุณจะออกมาเป็นแบบเนี้ย
อืม
คนที่จัดเนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจว่า ไอ้บ้านที่เขาจัดแม้มันจะเหมือนห้องนอนที่อยู่ได้จริงแต่มันอาศัยอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่านั่นอาศัยอยู่ได้นั่นแสดงว่ากระบวนการทำงานของเขาต้องผิดปกติ
อืม อืมค่ะ <laughs> เออ
ถูกไหม เออเพราะฉะเพราะฉะนั้นคนจัดเองก็รู้ว่า ฉันจัดให้เหมือนอยู่อาศัยได้มากที่สุดแต่มันอยู่ไม่ได้
อืม เออ
คนมาดูก็มาดูก็รู้ว่าถึงแม้จะนั่งบนโซฟานอนบนเตียงแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
อืม
ทั้งคนจัดและคนดูย่อมรู้ว่านี่เป็นเพียงจินตนาการที่เอาไว้เพื่อให้คนเห็น
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าถ้าเรา ทำงานแล้วเราแบบเฮ้ยบ้านฉันจะอยู่ที่นี่นี่คือที่ของฉัน ผมว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติทางกระบวนการทำงานแล้วนะถ้าเป็นแบบนั้น
อืม คือตัวเรา
เก็ตอ่ะอันนี้ get ใช่ไหม
เกตเกตเกตค่ะเออ
get ใช่ไหมเออ
ตัวเราก็คือจัดจัดระบบตรงนี้ได้ดีในกระบวนการความคิดของเรา
<laughs> มันเป็น part หนึ่งของงานนะ
อืม
มันเป็น part หนึ่งของงานอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมเราเราเราทำงานให้ตัวเราเป็นคนทำงานไม่ใช่ให้งานทำเรา
อืม
เออ
อย่างอย่างเรื่องนี้ด้วยความที่แบบเอ้ยกระแสมันมันดีกำลังดีอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันต้องเบรกไปจริงๆกลัวหรือว่าแบบเสียดายความต่อเนื่องของมันที่เสียไปไหมคะ
ครับ อือฮึ กลัวก็ไม่มีประโยชน์เสียดายก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ผมก็เลยไม่รู้จะกลัวและเสียดายไปทำไม
อืม
เพราะว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะก็เรื่องมันเป็นแบบนี้จะ
เออ
ต่อให้เราอยากให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น
ค่ะ
เราก็ตกหลุมความคาดหวังตัวเราเองดิ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราเราทำหน้าที่ในส่วนของเราเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วจริงๆหน้าที่หน้าที่ตรงนั้นทำสุดความสามารถแล้วแล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรหลายอย่างที่ทั้งมองเห็นและก็มองไม่เห็น
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ไม่มีใครไม่มีใครคาดเดาได้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าคนไหนคาดเดาได้ก็คงไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็คงแบบ
อืม <laughs> เออ เออ ความ